หลังจาก ดูวอลเล่บอลชายหาดได้พักหนึ่งก็ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วเพราะว่า เดี๋ยวไปถึงบ้านมืดซะก่อน ก็ดูได้เชียร์ได้นิดหน่อยพอดีวันนี้ทีมไทย ทีมไทยทีมที่สามก็ชนะคาซักไป สองสองเซต สองต่อหนึ่งเซต พอดีเขาจะมีพิธีเปิดตอน บ่าย สามโมง ก็จะมีท่าน รัฐมนตรี ก็จะมี ท่านชินวรปุญญเกียรติมาเปิดงาน ก็มันเป็นวอลเลย์บอลนานาชาติ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน มีทั้งทีมหญิงและทีมชาย ตอนนี้ก็แข่งไปหลายทีมแล้ว แต่เราก็มาดู เอาน้ำย่อยนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ ก็เดินทางกลับ ไปเป็นเล่า ให้ท่านที่ยังไม่ได้มาฟัง ว่าเรามาถึงแล้ว เราได้ดูแล้ว ได้เราเราได้เห็นแล้ว เราหายอยากแล้ว สำหรับท่านที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจ ปีหน้าเขาก็ยังมีแข่งอีก พอเราปั่นออกมาก็ พอดีมาเจอขบวนตรงนี้เขาตั้งขบวน เขาจะแห่เข้าไปตรงวอลเล่พวกนี้ ก็ตอนนี้เขามาตั้งขบวนอยู่ด้านนอกเลย ก็มีทางกองยงกองยาว เขาคงจะแห่เข้าไป เขาคงแห่เข้าไปที่บริเวณการแข่งขัน เพื่อเปิดงานวอลเลย์บอล เพื่อเปิดงานเป็นทางการ สำหรับพวกเราก็ ก่อนจะเดินทางกลับก็ต้องหา ร้านน้ำชา กินกันสักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้เวลาน้ำชาแล้ว ดื่มน้ำชากันแล้วก็ค่อยกลับกัน ก็คาดว่า ถ้าไม่มี อุปสรรคอะไรก็คงจะถึงบ้าน ไม่เกินทุ่มหนึ่ง